มีลูฟี่มาด้วย โอ้โห น่ารักเชียว
จะมีรอบฉายในช่วงเวลาหกโมงเย็นของเราหรือว่าใครอยากจะตอนที่ได้ค่ะอยากจะรู้จักในงานของ
ลูฟี่มาเองนะครับ
นั่งกันได้เลยนะคะมีให้เลือกแพ็กเกจเลยนะคะส่วนใครอยากได้เสื้อยืดสวยๆค่ะแพ็กเกจฟรีของเราราคา เก้าร้อย บาทได้ครบ
ลูฟี่โอ้โหโบกมือด้วย
สำหรับคนที่ อยากได้ไปหมดอะโปสเตอร์ก็อยากได้การ์ดสุ่มก็อยากได้ต้องดูทำยังไงดี
มี ชกหมัดด้วยชกหมัด
ฟรีนะคะจะได้รับทุกอย่างแถมยังมีได้เก็บกันเป็นสะสมนะคะก็ขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับคนที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆของเราในวันนี้ด้วยของเราชั้นสองชั้นสามอาจจะมองไม่เห็นเห็นเดินทางด้านนี้นะคะเดินไปช็อปได้เลยค่ะเขามีของนี่มีอีกหลากหลาย item ให้เราเลือก พี่หันหลังไปฝั่งนู้นก็ได้มาเกมนี้ดีกว่าเรานะคะกิจกรรมสำหรับของที่ระลึกที่นำมาแจกเป็นของพรีเมียม
ไม่มี ไม่มีใครสนใจลูฟี่เลย
ไม่มีจำหน่ายได้ของดีไม่มีคอยช่วยนะคะของเลือกแผ่นไหนลูฟี่ เอ้ยไม่ใช่ เหลือโอกาสอีกหนึ่ง
ลูฟี่เล่นเกมนะครับ
สามฮึบ
ปุ๊บ
โซโลไม่ใช่
ลูฟี่
โอกาสสุดท้ายที่คุณจะค้นหาตัวเองในเกมนี้ของไฟแล้ว
ใจนะ
มาเลยค่ะโอกาสสุดท้าย โอกาสสุดท้ายของคุณ
ลูฟี่เล่นเกมนะครับ
หนึ่ง
เปิด
สองสาม
เฮ้ยเปิดกลางโอ้ยได้นามินะ ได้นามินะ
ไม่ได้เลยพอตกกลับไปนะคะลูฟี่อยู่ในงานของเราแล้วด้วยถ้าอยากจะถ่ายรูปค่ะติดแฮชแท็กปรากฏการณ์วันพีซด้วยนะคะเราจะได้คลิกเข้าไปดูว่า
จอบกระบวนท่าสามดาบ กระโดดยิงหนังติ๊ก คาราเต้มนุษย์เงือก ชิว แต่ร่างนี้เท่ดีฮะมีผ้าคลุมด้วย เสื้อโจรสลัด โอ้ย ตัวละคร หลัก ชอบไอตัวเล็กซันนี่นี่ดีนะ ตัวเอกของเรื่องนี้ครับของตอนนี้
พิเศษด้วย
ฉากตรงนี้ก็ชัดดีนะครับ
แบบวันพีซ
โอ้ยขึ้นบันไดเลื่อนเสียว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  ลูฟี่นี่กระโดดมาทีเดียวน่าจะขึ้นชั้นสามได้นะ
แบบเล็กๆอะเป็นแบบเด็กหญิงเห็นหลายคนแบบถือไปแล้วก็ไปถ่ายที่ด้านหน้าลูฟี่คิวสี่ของเรา
ขอบคุณมากครับ
น่ารักมากเลยน่ารักปุ๊กปิ๊กเวลาแล้วเอ้ย ก็ยังได้อยู่ห้านาทีสุดท้ายค่ะที่ภาพยนตร์ One Piece Film Red ของเราจะเริ่มเข้าฉายตัดสินใจ